นะเอามาบอกคุณผู้ชมนะครับ เช้าๆแบบนี้ขอให้ทุกคนมีโชคนะ ดูข่าวช่องวันนะครับ ช่วงนี้เราพักกันก่อนนะฮะคุณผู้ชม ช่วงหน้ามันเกิดอะไรขึ้นฮะผลปรากฏว่ามีผู้ชายคนนี้อุ้มเด็ก4 ขวบ มาทิ้งหน้าโรงพยาบาล
ครับ
แล้วก็หนีหายไปเลยฮะเดี๋ยวสักครู่กลับมาตามครับ
GS แบตเตอรี่แบตพลังอึดอึดสู้ให้สุดชีวิต
สบู่สมุนไพรอิงอ่อนสูตรมะขามแท้สวยจริงอิงอ่อน
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.
ความสะดวกสบาย ที่ตอบทุกไลฟ์สไตล์ในแบบคุณ Hilux Revo Double Cab ให้คุณใช้ชีวิตได้มากกว่า ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง 31 กรกฎาคมนี้
เมื่อแม่ไม่อยู่ หนักหนักแค่ไหนก็ไหว ใหม่ Bliss Baby ทั้งสะอาดอ่อนโยนต่อผ้า ใช้สารทำความสะอาด 100% ที่มีต้นกำเนิดสกัดจากธรรมชาติ
ใจเต็มร้อยอ่อนโยนเต็มที่ Bliss Baby
มันมีช่วงหนึ่งเลยที่ทำงานแล้วแบบมันมีจุดด่างดำอะค่ะมันทำให้หน้าหมองอะจนวันที่ได้ร่วมงานกับ Eucerin ได้ลองคริสตัลเซรั่มสูตรใหม่เพราะมีThiamidol เป็น brightening ช่วยลดจุดไม่กี่ week เองอะหน้าเราก็ glow ขึ้นแล้วเรื่องจุดด่างดำก็จางลงด้วยค่ะ
อยากออกไปสนุกแต่อากาศร้อนทำให้ผมมันและคัน ใหม่ Dove Fresh Nourishment ช่วยลดความอับชื้นและอาการคันหนังศีรษะ Refresh ผมสดชื่น นุ่มถึงปลาย Dove แชมพู micellar ยอดขายอันดับหนึ่ง
ใหม่ Colgate Optic White O2 มีอนู Active Oxygen Bubble ช่วยให้ฟันดูขาวยังอ่อนโยนใน 3 วัน
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชุดนี้ใส่แล้วร้อน ชุดนี้ใส่ซ้ำไปซ้ำมา ชุดนี้ก็ไม่สวย สีก็ซีด จะใส่ชุดไหนก็น่าเบื่อ <sighs> อยากสวยสดใสไม่ซ้ำใคร โอลิเวราจัดให้ทุกปัญหา ด้วยเซ็ตชุดเดรสกระโปรงคอวีกระเป๋าสองข้าง 3 ลายใหม่ สีม่วงอ่อนลายดอกกุหลาบ มีความโดดเด่นและน่าหลงไหล สีดำลายใบไม้ แฟชั่นที่อยู่ได้ตลอดกาลไม่มีเอาท์สีเหลืองลายดอกยังคงความหวานแบบธรรมชาติไว้สำหรับคุณผู้หญิง มาพร้อมสีลายล่าสุดไม่ซ้ำใคร Exclusive เฉพาะ O Shopping เท่านั้น โปรโมชั่นพิเศษโอลิเวล่าเซ็ตชุดเดรสกระโปรงคอวีกระเป๋าสองข้าง มูลค่า 1,770 บาท แถมฟรี เซ็ตชุดเดรสกระโปรงคอวีกระเป๋าสองข้าง มูลค่า 2,360 บาท จากราคาปกติรวมของแถม 4,130 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น โอลิเวราเซ็ตชุดเดรสกระโปรงคอวีกระเป๋าสองข้าง Mix and Match ได้ง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นชุดแบบไหนก็ดูดีมีสีสันได้ไม่ยาก เนื้อผ้าผลิตจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์ 90%และสเปนเด็กซ์ 10%ทอนแน่น เนื้อผ้านุ่มลื่น ใส่แล้วเย็นสบาย ระบายอากาศได้ดี เสื้อ free size ใส่สบายไม่อึดอัด เป็นชุดลำลองที่สามารถใส่ได้ทุกฤดูกาลและ Mix and Match ได้ทุก accessory โปรโมชั่นพิเศษ โอลิเวล่าเซ็ตชุดเดรสกระโปรงคอวีกระเป๋าสองข้าง มูลค่า 1,770 บาท แถมฟรี เซ็ตชุดเดรสกระโปรงคอวีกระเป๋าสองข้าง มูลค่า 2,360 บาท จากราคาปกติรวมของแถม 4,130 บาท แต่เราให้คุณจ่ายเพียง 999 บาทเท่านั้น โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2565 ถึง 30 มิถุนายน 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
ทำไมอร่อยขึ้นกว่าเดิมอีกอะ
เนี่ยเนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่ หอมขึ้น กลมกล่อมขึ้น
เนสกาแฟ Blend and Brew สูตรใหม่
สูตรเนี้ยลองแล้วรักเลย
ใช้โลชั่นวิตามินแบบเดิมๆ ผิวก็ยังคล้ำเสียสะสม ต้องนี่ใหม่วาสลีน Superfood เหนือกว่าด้วยการล็อกคุณค่าวิตามิน ด้วย Fresh Lock เทคโนโลยี ให้ผิวดูเนียน bright ใสเด้ง10เท่า ผิวสดสวยสุดใหม่วาสลีน
โฆษณาตัวใหม่ ตลกแน่นอน
ไม่เอาตลก เอาความจริง
พี่โทรเลย
ประกันชั้น1 0% 10 เดือน เบี้ยเท่าไหร่ก็10หารน่ะ
โอนงวดแรกคุ้มครองเลย
ทุกบริษัท
เชียร์ที่ประกันติดล้อ
แม่ว่าสิ่งที่ทำให้เขาพิเศษ คือพลังของการยิ้มสู้ไม่เคยถอย
ปวดหัวเป็นไข้ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม ซาร่า อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สูตรใหม่คอลเกตเกลือสมุนไพรเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี
มือถือ 5G คุ้มจริงที่ dtac
6:35 นาทีนะครับ ติดตามข่าวเข้มข้นกับ